แล้ว
ผัดกัน
ทำสูงได้
เดี๋ยวกูยิงเบี้ยวอยู่ไอ้เหี้ย ไปสั่งพาพี่ไปสั่งส้มตำหน่อยนะน้อง
สั่งส้มตำกาแล็กซี่เอ็นสี่นัง แม่พาให้ไปซื้อเหรอ กำลังกลับบ้านอยู่พอดีเลย
โชคดีพี่เจอเอง
ถ้าไม่ได้เจอผมนี่แบบ
สวยแล้วไงกูจะไปยังไงวะกูกลัวหมา
หมาเห่าหมาเห่ามา
ไอเพชร ไอเพชรไปไหนวะ
พี่เพชรมันกลับแล้ว
หมาเห่าหมาเห่า
หมาเห่าหมาเห่าหมา หมาเห่าหมาเห่า
ถ่ายทาง
หมาเห่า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 
หมาเห่า
มาแล้วไงต้อง จะกลับแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพาพาพี่ไปซื้อ ตำบักหุ่งก่อน
ตะมงเดี๋ยวจะแสบๆ
พี่หนูตำบักหุ่งพี่ซื้อขนมจีนก่อน
โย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 จะคิดจะทำอะไรอ่ะ ตะมง
เออจะเดินไปสั่งสั่งแล้วเราก็จะกลับมา เองต้องรอพี่ก่อน
จัดไป
ขนมจีนอยู่ไหน
ขนมจริงเหรอ
อืม
เว้ย
ขนมจีน
ขนมจริงถามแม่ค้าสิ โอเคไปดูกันนะ
ขนมจีน
ขนมจริง ส้มตำปูปลาแตงไทยแตงกวาคาหน่วยน้อยหนามาหาส้มโอบอแฟแตงโมไซโยโหฮิว เรา
พี่ไม่อยากไปอ่ะ
เฮ้ยที่ผมก็พาไป เราชูออยนั่ง
เดี๋ยวต้องรอพี่สอนของตำด้วยนะ
โอ้โย
รอเขาเติมแบบเดียว
ผมคิดว่าผมจะไม่กล้าไป อ่ะเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นคนป้องกัน ผมกลัว
ก็กลัวหมา ถ้ามันมากัดอ่ะ
มันก็เป็นมันเป็นโรคพิษสุนัขบ้าดิ เดี๋ยวผมไปสั่งเองมา พาไป
ไม่เยอะเลยอ่ะ
ไปไหน มา สม กูไล่มันเองมา ตบหัวมันมันไปแล้ว รีบๆวิ่ง
อย่าวิ่ง
กลัวมันมากเลย อ่ะเดี๋ยวเดิน
เดินกลับพร้อมกัน มึงเขาร้านส้มตำ
ง่าย
ฝั่งนี้ส้มตำหน่อย
กลัวหมา
เอาตะปูไปแล้ว
เอ็มเป็นเอ็มหัวหนึ่ง
ตะปูไป
ตั้งหล่น กลัวหมา
เอ็งวิ่งกับใครเราไม่ได้วิ่งกับใคร อย่าพึ่งรอคน
โอเค ไปไม่ได้แล้ว เอาไปดู ไม่ไปไม่ได้แล้วเพื่อน ส้มตำเด้อ
หล่อมาก ขอโทษ มือลั่น
อย่าไปหยอกมันสิ ถ้ากลัวก็อย่าไปหยอกมันถ้าไปหยอกไปล้ออย่างนั้นมันก็วิ่งไล่กัน
ระวังเด้อ ระวังเด้อ ออกมาข้างนอกไม่ได้แล้วทำยังไงดี
ไม่กลัวไม่ได้ไม่กล้าไป
กลัวหมาเหรอ แต่ว่ากลัวแมวไหม
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นหมาจรตัวใหญ่ สัตว์ หมาเลย
แล้วก็อ้อมเหมือนเดิมไง สักเยอะก็อ้อมเหมือนเดิม
ดูหน้ามัน สงสัยผมก็
มันยืนเล่นอยู่ไหม
อยากตุยอยากไปโลตัส
ไปทำไมไปทำไม
อยากไปกินเด็กไก่ โอเคไม่ต้องแดก
เดี๋ยวเราอ้อมไป
ปูแซ่บๆ
อะไร
ตำแตงตำเหี่ย โอ้ส้มโอส้มตำตำป่าหมู มึงทำหน้า ดูมันทำหน้า
เอาไปดูหมาดิ อยู่ไหมโอเคอยู่แล้ว ไปเลยไปไหน ยิ่งไปทางแล้วนะ
ตึงตึงตึง
อย่า ส่งหมดแล้วนั้นนะ
ตึง
วิ่งเข้ามาคนเดียว
ตึง ตึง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 
แล้ววิ่งเจอเองพอดี
ตึง
อย่า
เดี๋ยวเราพากลับ กลับทางไหน
อืม
ทางนู้นทางนี้
จะจับ
กลัวหมาทำไมเนี่ยแค่แค่หมาจับ
หมาจับ
ถ้าเป็นหมาจรนี่แบบตกหัวเดี๋ยวดูดิ มันแบบ โอเค อ่า
มันตัวเลย เออ
ก้อยมะนาวว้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 าวลาบเหมือนก้อยอ่ะฮะ
ชอบกินล่ะ
ไม่ชอบกิน เมนูแกงอ่อม เมนูตำอุ้ย อย่างเปรี้ยวอ่ะมา
เดี๋ยว
โอเค เจ็ด
เดี๋ยวรอด้วย
อ่ะเจ้าของของเขามาแล้ว โอเค
ไม่ใช่
มีข้าวเหนียวไหมครับพี่ เอาข้าวเหนียวยี่สิบ
ต่อ
เดินไปแบบนี้
โว้ย เป็นอะไรของเนี่ย เป็นไร ไปไหน วิ่ง ถึงบ้านสักแล้ว
หิวข้าวไหมลูก หิวข้าวไหม ใจเย็นก่อนได้ไหม เพราะว่าพ่อถามว่าหิวไหมหนูบอกไม่หิว ทำไมหนูไม่ปิดบ้านลูก
ฮะ
ทำไมหนูไม่ปิดบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว